สบายดีครับพี่น้องป้องปายนะครับมื้อนี้อยู่นี่เลยครับ หน้าบ้านลุงพลครับ อยู่หน้าตลาดบ้านลุงพลครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศของบ้านกกอกครับ บ้านกกอกตำบลกกตูมนะครับ อำเภอดงหลวง จังหวัด มุกดาหารครับ กับบรรยากาศยามแลงๆครับผมเนี่ยครับ กะ มื้อนี้ตอนแลงๆกะ สิเงียบเหงาจักหน่อยนะครับเพราะว่าลุงพลเพิ่นบ่อยู่บ้านนะครับ มื้อนี้ครับ ทางทีมงานทางสุรินทร์นะครับต้องขอขอบคุณจาก FC ครูวัดนะครับขอขอบคุณทางอาจารย์เสนนะครับ ทางสตูดิโอบ้านทุ่งนะครับคนขวาวศินรินทร์นะครับช่องขวาวศินรินทร์สเตชันนะครับเพิ่นมอบภาพมาให้นะครับจากทาง คุณเลยครับจากบ้านกกอกนะครับเพิ่นส่งผ่านออนไลน์ภาพมาให้เบาโตโต้สโนแยมครับโตโต้สโนแย้มสตูดิโอครับเพิ่นมอบภาพให้มาบรรยายถึงบรรยากาศหน้าบ้านลุงพลครับพี่น้อง เนี่ยครับตอนค่ำๆนะครับตลาดมันก็เก็บกลับบ้านนะครับเหลือก็เป็นบางร้านเนาะครับ นะครับกับบรรยากาศหน้าบ้านลุงพลนะครับหลายท่านหลายคนนะครับอยากส่งกำลังใจนะครับผ่านไปให้ลุงพลกะสามารถสิมาคอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับแล้วก็ส่งไปให้เพิ่นนะครับส่งไปให้ทาง ลุงพลชัยพลนะครับนี่ก็มาฮอดร้านค้าเนาะครับเนาะ ร้านค้าสิเป็น จาก เรนูนครเนาะผมเห็นเรนูร้านฝ้ายเรนูนะครับเพิ่นมาส่งขายทั่วประเทศเนาะครับอันนี้ครับ ร้านฝ้ายเรนูนะครับ065 310 1698นะครับก็จะมีเสื้อผ้าหลากหลายชนิดเนาะครับเนาะ นะฮะ มากแบบใดก็เลือกเอานะครับเป็นของฝากของต้อนได้นะครับ สำหรับพี่น้องที่เดินทางมานะครับท่องเที่ยวที่จังหวัดมุกดาหารนะครับเพราะว่าบ้านกกอกนี่ก็อยู่ใกล้ๆกับทางสกลนครนะครับสามารถที่จะเดินทางไปวัดถ้ำผาป่องได้สามารถที่จะเดินทางไปที่ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารที่สกลนครได้รวมถึงไปที่ วัดถ้ำผาแด่นนะครับที่สกลนครได้นะครับสำหรับพี่น้องที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดเนาะครับ สามารถเลือกซื้อเลือกหาเสื้อผ้าหน้าแพรนะครับเป็นของฝากของต้อน ผู้ที่อยู่ทางบ้านได้นะครับ สำหรับบรรยากาศทางบ้านกกอกนะครับกะ เริ่มหนาวแล้วนะครับช่วงนี้ครับพี่น้องเริ่มหนาวแล้วนะครับก็ตอนเช้าๆก็มีหมอกสวยๆนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับก็บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาตินะครับเหมาะแก่การมาย่างเล่นเดินเล่นนะครับสำหรับ มื้อใดที่ลุงพลเพิ่นอยู่ก็ลองสอบถามแม่ค้าทั้งหน้าร้านได้นะครับว่าวันนี้ลุงพลอยู่หรือเปล่าเนาะนะครับกับตามเบอร์โทรนี่แหละครับพี่น้องครับ นะ ครับ ผ้าเนาะส่วนใหญ่ ผ้าที่ร้านนี้เพิ่นนำมาขายก็สิเป็นผ้าฝ้ายนะครับเป็น วิสาหกิจชุมชนเป็น DIY เนาะทำมาจากชุมชนอีหลีนะครับเดี๋ยวสิพามา ไหว้ครับโอ้ยเจ้าแม่ตะเคียนครับพี่น้อง อันนี้ไหว้เด้อบุญนี้บ่มีไผปันแจกมันแยกออกมาได้คือไม้ผ่ากลางพี่น้องเอ้ยไผเฮ็ดไผก็ได้เนาะมันบุญนี่ครับมากราบไหว้ขอพรนะครับ ผู้ใดอยากได้โชคได้ลาภนะครับกะมาที่ บ้านคุณลุงพลชัยพลนะครับที่บ้านกกอกนะครับตำบลกกตูมนะครับอำเภอดงหลวงนะครับจังหวัด มุกดาหารนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับจากทางของสินรินสเตชันนะครับทีมงานครูวัดนะครับเพิ่นกะส่ง ข้อมูลนะครับให้นะครับบ่าวโตโตสโนแยมขอบคุณเพิ่นหลายๆนะครับภาพเพิ่นงามงามนะครับเนาะนี่เลยครับเห็นข้างๆพิเศษนิดหนึ่งนะครับโอ้ตอนนี้เป็นตลาด ใหญ่นะครับเนาะถือว่าเป็น แหล่ง สร้างเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณลุงพลชัยพลเนาะครับเนาะเพิ่นใจดีเด้นะครับเพิ่น ทำตลาดให้กับพี่น้องนะครับได้มา จับจ่ายใช้สอยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการ สร้างมิตรภาพมิตรไมตรีด้วยนะครับก็ฝากช่องโตโต้สโนแย้มไว้ในอ้อมอกอ้อมใจมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณภาพจากขวาวศินรินสเตชันนะครับขอบคุณลุงพลป้าแตนนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามาดูคลิปจนจบนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ